สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปในคลิปเดียวสำหรับเงินบำนาญชราภาพที่ผู้ประกันตนมาตรา 33 39 จะได้รับโดยไม่ต้องคำนวณนะคะ ก็ในปีที่แล้วนะคะ ปี 2564 ก็ได้มีการจัดทำคลิปเกี่ยวกับเงินบำนาญชราภาพนะคะ แต่ละคลิปได้แยกเป็นแต่ละฐานเงินเดือน ซึ่งก็จะมีสมาชิกนะคะ ไม่สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ฐานเงินเดือนต่างๆ หรือไม่ทราบว่าจะหาข้อมูลได้จากตรงไหน และต้องการทราบเกี่ยวกับฐานเงินเดือนอื่นๆสำหรับให้ญาติให้พ่อให้แม่หรือ คนที่รู้จักได้ดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับเงินบำนาญชราภาพที่จะได้รับนะคะ วันนี้เราก็เลยสรุปมาในคลิปเดียวตั้งแต่ฐานค่าจ้างของผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ 4,800 บาท จนถึง 15,000 บาทในคลิปเดียวจบเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มในส่วนของ อันนี้ขอเป็นการทบทวนให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันยังไม่มีประกาศออกมาว่าเราจะสามารถเลือกรับบำเหน็จหรือบำนาญได้ ให้เราทราบเพียงว่าบำเหน็จเราจะได้รับเป็นเงินก้อน ก็ต่อเมื่อเราส่งประกันสังคมไม่ครบ 180 เดือนนะคะ ส่วนบำนาญเราจะได้รับเป็นรายเดือนทุกเดือนก็ต่อเมื่อเราส่งประกันสังคมครบ 180 เดือนขึ้นไปนะคะ ที่สำคัญก็จะมีคำถามว่าจะได้รับเมื่อไหร่นะคะ เมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และเราต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะคะ ซึ่งถึงจะมีข่าวว่าณปัจจุบันจะขยายถึง 60 ปี แต่ปัจจุบันยังไม่มีประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรมานะคะ ณ ปัจจุบันวันนี้วันที่ทำคลิปก็คือ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ก็ยัง อายุ 55 ปีอยู่นะคะ ก็สามารถถ้าอยู่ในเงื่อนไขต่างๆที่กล่าวมานี้ก็สามารถไปติดต่อขอรับ กรณีชราภาพได้นะคะ ซึ่งใช้เอกสารอะไร มีจะทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวลิงก์ไว้ด้านบนให้ดูนะคะสำหรับกรณีที่เป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายก่อนจะมีสิทธิ์รับบำนาญก็สามารถนะคะ ติดต่อขอรับเป็นเงินก้อนหรือบำเหน็จได้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะ ซึ่งอันนี้อ้างอิงจากกฎกระทรวงเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การคำนวณบำนาญชราภาพ หรือหลักเกณฑ์ชราภาพ การคิดสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพในปี 2550 ฉบับล่าสุด ซึ่งณปัจจุบันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ซึ่งหลักการคิดก็จะเป็นการหาค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้าง 60 เดือน ก่อนรับบำนาญนะคะสำหรับกรณีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมาตรา 40 นะคะ เฉพาะมาตรา 33 กับ 39 เท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการทราบเกี่ยวกับมาตรา 40 ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ลิงก์ได้นะคะ จะพยายามหาข้อมูลและนำเสนอ ในคราวถัดไปนะคะ ก็นำค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้าง 60 เดือนที่นำส่งประกันสังคมนะคะ ก่อนรับบำนาญนะคะ ต้องบอกว่าก่อนรับบำนาญนะคะ คูณอัตราร้อยละประโยชน์กรณีชราภาพ ก็จะเริ่มที่ร้อยละ 20 เมื่อครบ 15 ปีก็คือ 180 เดือนนะคะ ก็บวกเพิ่มปีละ 1.5 ปีก็คือ 12 เดือนนะคะ ต้อง 1 ปีต้องให้ครบ 12 เดือน ถ้าไม่ครบก็จะไม่ได้นับเป็นปีนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนะคะ เราจะมีตัวอย่างที่ฐานค่าจ้างสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาท เราก็นำมาคูณอัตราร้อยละจะเริ่มที่ 20% ก็คูณ 20% เราก็จะได้รับเงินบำนาญเดือนละ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการคำนวณเงินบำนาญคร่าวๆนะคะ ต่อมาสิ่งที่เราจะต้องทราบก็คือกองทุนชราภาพสำหรับประกันสังคมนะคะ กองทุนชราภาพนี้จะเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2541 สำหรับท่านใดที่ส่งประกันสังคมก่อนหน้านี้ ก็ยังจะไม่ได้นับนะคะ ก็จะเริ่มนับจริงๆในปี 2542 สำหรับก่อนหน้านั้นก็มีสอบถามนะคะ ก็จะบอกเพียงว่า กองทุนชราภาพเริ่มมีวันที่ 31 ธันวาคม 2541 ก่อนหน้านี้ยังไม่มีกองทุนชราภาพ ก็ยังไม่ได้นำเงินที่เราจ่ายก่อนหน้านั้นเข้ากองทุนก็จะไม่ได้นับนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของเงินบำนาญชราภาพกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ หรือฐานค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ 4,800 บาทสำหรับกรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก่อน เมื่อส่ง 39 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี แล้วเงินบำนาญชราภาพจะลดลงนะคะ อันนี้ก็ต้องไปหาค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้าง 60 เดือนก่อนรับบำนาญนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของประกันสังคมหรือแอปของ ประกันสังคม SSO Connect นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูเงินบำนาญชราภาพที่ฐานค่าจ้าง 4,800 บาทนะคะ เราจะพูดถึงเฉพาะในส่วนของเริ่มต้นนะคะ ก็คือ 15 ปีที่ 960 บาท และก็ถ้านับจากปี 2542 จนถึง 2545 ณ ปัจจุบันผู้ที่มีสิทธิ์รับในปีนี้ก็จะอยู่ประมาณ 24 ปีนะคะ ก็จะได้ 1,608 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็ทำเพิ่มให้ไปอีก 8 ปีนะคะ ก็จะเป็น 2,184 บาท ถ้าฐานค่าจ้าง 4,800 บาท ก็ดูตารางนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูเงินบำนาญชราภาพที่ฐานค่าจ้าง 6,000 บาทนะคะ ฐานค่าจ้าง 6,000 บาทก็จะเริ่มที่ 15 ปีที่ 1,200 บาทนะคะ 24 ปี 2,010 บาท 32 ปี 2,730 บาท ถามว่าฐานค่าจ้างนี้มีไหมนะคะ ก็มีในกรณีที่มันเป็นนโยบายการจ่ายค่าจ้างของแต่บริษัท ซึ่งอาจจะมีการคำนวณค่าจ้าง ซึ่งแตกต่างกัน แต่พอเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 6,000 บาทก็มีนะคะ วันนี้ก็เลยนำเสนอในส่วนของฐานค่าจ้างที่ 6,000 บาทด้วย ต่อมาเรามาดูเงินบำนาญชราภาพที่ฐานค่าจ้าง 7,000 บาทนะคะ ก็จะเริ่ม 15 ปีที่ 1,400 บาทนะคะ 24 ปีก็ 2,345 บาท 32 ปีก็ 3,185 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของฐานค่าจ้างที่ 8,000 บาทนะคะ 8,000 บาทก็จะได้รับเริ่มต้นที่ 1,600 บาทต่อเดือนนะคะ ส่งมาจนครบ 24 ปีก็ 2,680 บาทต่อเดือน ส่งมาครบ 32 ปีก็ 3,640 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูฐานค่าจ้างที่ 9,000 บาท ฐานค่าจ้างที่ 9,000 บาทนะคะ ก็จะเริ่มที่ 15 ปีที่ 1,800 บาทต่อเดือนนะคะ 24 ปีที่ 3,015 บาทต่อเดือน 32 ปีที่ 4,095 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับฐานค่าจ้าง 9,000 บาท ต่อมาเราจะมาดูฐานค่าจ้างที่ 10,000 บาทนะคะ ฐานค่าจ้างที่ 10,000 บาทจะเริ่มที่ 2,000 บาทในการส่ง 15 ปีหรือ 180 เดือนนะคะ ต่อมาก็ถ้าส่งครบ 24 ปีก็ 3,350 บาท ส่งครบ 32 ปีก็ 4,550 บาทนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูที่ฐานค่าจ้าง 11,000 บาทนะคะ 11,000 บาทก็จะเริ่มต้นที่ 15 ปีที่ 2,200 บาทนะคะ 24 ปีที่ 3,685 บาท 32 ปีที่ 5,005 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูที่ฐานค่าจ้าง 12,000 บาทนะคะ ฐานค่าจ้าง 12,000 บาทก็จะเริ่มต้นที่ 2,400 บาทต่อเดือนนะคะ ส่งครบ 24 ปีก็ 4,020 บาทต่อเดือน ส่งครบ 32 ปีก็ 5,460 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูฐานค่าจ้างที่ 13,000 บาทนะคะ ฐานค่าจ้างที่ 13,000 บาทก็จะเริ่มที่เดือนละ 2,600 บาทต่อเดือนนะคะ 24 ปีก็ 4,355 บาทต่อเดือน 32 ปีก็ 5,915 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูเงินบำนาญชราภาพที่ฐานค่าจ้าง 14,000 บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะเริ่มที่ 15 ปีที่ 2,800 บาทต่อเดือนนะคะ 24 ปีที่ 4,690 บาทต่อเดือน 32 ปีที่ 6,370 บาทต่อเดือนนะคะ และสุดท้ายที่ฐานค่าจ้างสูงสุดที่ 15,000 บาทณ ปัจจุบันนะคะ ก็จะได้รับเริ่มต้นที่ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ ส่งครบ 24 ปีก็ 5,025 บาทต่อเดือน ส่งครบ 32 ปีก็ 6,825 บาทต่อเดือนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นเงินบำนาญชราภาพนะคะ ที่มีการคำนวณมาให้แล้วนะคะ ถ้ากรณีที่ฐานค่าจ้างตั้งแต่ 4,800 บาทถึง 15,000 บาท ก็จะได้รับค่าจ้างประมาณนี้พร้อมหลักการคิดนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นเอกสารหรือรูปภาพ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปให้ญาติหรือผู้ที่เราต้องการให้ดูพ่อแม่นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจเดี๋ยวลิงก์จะไว้ด้านล่างนะคะ สำหรับเพจนะคะ เมื่อเราได้ลิงก์เราเอาก๊อปไปวางนะคะ อันนี้จะเป็นเพจนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูนะคะ หลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อัตราเงินบำนาญชราภาพ ซึ่งท่านใดที่สะดวกจะดูเป็นเอกสารรูปภาพก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจนี้นะคะสำหรับดูคลิป วิดีโอก็สามารถดูได้ที่คลิปนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานค่าจ้าง เงินบำนาญชราภาพในแต่ละฐานค่าจ้าง สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่เพจ ไอทีดีมีคำตอบ ชื่อเดียวกับชื่อช่องนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะสรุปรวมนะคะ เกี่ยวกับเงินบำนาญชราภาพที่ฐานค่าจ้างตั้งแต่ 4,800 บาทถึง 15,000 บาท มาไว้ในคลิปเดียวเพื่อให้ง่ายต่อสมาชิกได้ดูข้อมูลนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ